ล่าสุดนะคะพี่น้องทางหนุ่มโจยมนินทร์หรือว่าทางผู้บริหารบอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์โพสต์นี้ออกมาเป็นโพสต์ที่กระแสแตกมากๆค่ะพี่น้องคนคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวและหลายคนก็พอสิทราบอยู่ว่าช่วงนี้ทางวงสองมีปัญหาอีหยังแล้วมันเกิดประเด็นอีหยังขึ้นในบ่กี่มื้อที่ผ่านมา แน่นอนค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องบ่ว่าสิเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายที่มันเกิดขึ้นเรื่องบ่ดีเรื่องอีหยังก็ตามแต่ ผู้บริหารเขาไม่อยู่นิ่งเขาไม่อยู่เฉยแน่นอน บางคนเขามาคอมเมนต์ในช่วงแรกๆบอกว่าทำไมผู้บริหารนิ่งจังทำไมผู้บริหารไม่ทำอะไรเลย คือเขายังไม่ทำเฉยๆ และประเด็นที่มันเกิดขึ้นนี้ แน่นอนว่าหลายคนแยกแยะออกว่าอันใดถูกอันใดผิดนะคะ พี่น้องผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแต่ว่าบ่ว่าเฮาสิเกลียดสิซังปานใดก็ตามแต่ เราไม่สามารถไปตัดสินใจแทนผู้บริหารได้เด็ดขาด เอฟ ซี บ่สามารถไปตัดสินใจแทนผู้บริหารได้ และผู้บริหารก็บ่นิ่งนอนใจในประเด็นที่มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะพี่น้อง ล่าสุดนี้เห็นทางบอสโจยมนินทร์ได้ออกมาโพสต์แล้วมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่บอสโจต้องฟ้าวไปตอบกลับอย่างเร็วค่ะพี่น้อง เป็นคอมเมนต์ที่ประมาณว่าถ้าไม่ทำอะไร สาวน้อยลำเพลินโชว์เละแน่นอน อ่า เป็นหยังคือว่าจังสั่น เป็นหยังคือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์สิเละคันบ่เฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวจะพามาดูนะคะเมื่อคืนนะคะ คืนที่ผ่านมาทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่สะพานแขวนพระรามเก้า บอกก่อนว่าเมื่อคืน คนมาเยอะมากๆ กระแสแตกแตนนะคะ คนแบบไอหยะบอโจบอกว่าไอหยะแล้วก็ไอหยะอีหลีค่ะพี่น้อง อ่า ก็คือคนเข้ามาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์เยอะมากๆ เป็นวงใหม่ที่ เลิศมากๆ เปิดมาปีแรกนี่บ่คาดคิดเลยว่าสิเฮ็ดได้ขนาดนี้เนาะ บอสก็คือเก่งมากๆว่าสิเป็นเฮียน้อยคือกัน แล้วเมื่อคืนก็เห็นว่าเฮียน้อยก็มาคือกันบอสโจก็มา และบอสโจนะคะก่อนสิไปที่พระรามเก้านะคะบอสโจได้มีการโพสต์บอกว่า เนี่ยค่ะพี่น้อง จะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วจะพาไปอ่านคอมเมนต์ว่ามันแซ่บแค่ไหน ที่ผมเดินทางมากทมคืนนี้ ที่สะพานแขวนพระรามเก้า อ่า มาบริหารหน้าเวทีไม่พอ ผมมาบริหารหลังเวทีด้วยครับ ผมมีการบริหารการจัดการของผมและผู้อ่าและผู้บริหารอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง อ่า วงเล็บ กลยุทธ์ อ่ากลยุทธ์อ่าการแยก น้ำออกจากป่า คือหลังจากที่บอสโพสต์แบบนี้ไป หลายคนอาจจะเข้าใจแต่หลายคนยังงงกับปริศนากลยุทธ์การแยกน้ำออกจากป่า แยกปลาออกจากน้ำของทางบอสโจที่ได้มีการออกมาโพสต์ และเชื่อมั่นในผู้บริหารว่าเขามีวิธีการบริหารจัดการของเขาแน่นอน เราเป็นคนนอกนะคะ เราควรที่จะดูแล้วก็ส่งกำลังใจแล้วก็อะไรผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกเหมือนที่สาวเนยพูด ก็คือหลังจากที่ทางบอสโจยมนินทร์ได้โพสต์แบบนี้ออกไปนะคะ ไม่วายคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย ก่อนอื่นก็เป็นคอมเมนต์ของทางบอสโจนั่นแหละว่าเจอกันครับพระรามเก้า คอมเมนต์ที่สองเป็นคอมเมนต์ที่ทางบอสโจต้องรีบไปตอบกลับ เพราะว่ามันมีบุคคลท่านหนึ่งได้มีการมาคอมเมนต์บอกว่า ถ้าไม่ทำอะไร อ่าบางอย่างอะถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์เละแน่นอนครับ หลังจากที่คอมเมนต์แบบนี้นะคะ พี่น้องทางนุ่มโจยมนินทร์ นามวงศาเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการมาคอมเมนต์ต่อประมาณว่า เป็นหยังคือสิเละนอปานนันบ่ปานนั้นเป็นหยังคือสิเละปานนันนออ่า ประมาณนี้ทำไมมันจะเละขนาดนั้นคืออะไร แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า คือสิเละสิมีคนเอาเครื่องมาบดบอมาจังซี่ค่ะพี่น้อง อย่าไปคิดมากมันก็แค่การละคร อ่า เห็นไหมคะทุกคน อย่าไปคิดแทนผู้บริหารค่ะ เอฟ ซี ควรชมอย่างมีสติ คือถูกต้องมากๆ เป็น เอฟ ซี ควรชมควรดูอย่างมีสติ อย่าไปคิดแทนผู้บริหารเด็ดขาด เพราะว่าเขาก็จะบริหารวงมาขนาดนี้ เขาต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะจัดการกับปัญหาได้นะคะทุกคน สนามแตกแท้มือนี่คุณวาสิครับพี่น้องอาจจะพาไปดูคอมเมนต์เนาะ คือหลังจากที่โพสต์ออกไปเนี่ยคนก็บอกว่าเยี่ยมเลยค่ะ อ่า วงหนึ่งมีแต่คนคุณภาพ อ่า วงสองยังใหม่บอสต้องมาให้กำลังใจบ่อยๆนะคะ คนก็พูดแบบนี้เนาะ ส่งกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจ แล้วก็ อีกอย่างขอฝากบอสจัดการในเรื่องคนในองค์กร อ่า คนที่บูลลี่เรื่องอุ๋งอิงบูลลี่ต่างๆนานา ก็ให้ไปจัดการด้วยนะครับ ฝากบอสพิจารณาตรงนี้ด้วย อ่า รอชมค่ะ ถ้าเอาจัดการได้ดีคนติดตามต้องมากและเหนียวแน่นเหมือนวงหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่า คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายในประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าแมนค่ะบอสปลาตัวไหนเน่าสมควรที่จะเก็บออกจากน้ำ พอเก็บไว้มันจะทำให้น้ำเน่าและส่งกลิ่นเหม็นจ้า ส่งกำลังใจเห็นไหม แยกน้ำออกจากปลาเพื่อเอาไปต้มนะคนพูดแบบนี้นะคะ ให้มันจริงเถอะ ผมกดไลค์กดแชร์ทุกๆคนวงสองและติดตามทุกๆคน ไม่เคยดูไม่เคยตาม เห็นไหม คือคนก็มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายมากกว่า สี่ร้อย คอมเมนต์นะคะ ในประเด็นนี้ อ่า เอาล่ะ ปลาเคยอยู่บ่อใหญ่ๆ จะไปอยู่น้ำอยู่ป่าขอนกระต่ายสันตัวคุณว่าสิค่ะพี่น้องรอติดตาม อยากให้เด็ดขาดจะได้ดูแลปกครองง่ายครับ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะทำให้วงแย่ลง คนดูก็น้อยลง อ่าคุณว่าสิค่ะพี่น้อง คืออยากให้บอสจัดการอย่างเด็ดขาดก็ไม่ทราบว่าจะจัดการอะไรยังไงนะคะ แต่บอสโพสต์ปริศนาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง อ่า เห็นไหม คนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ รอมานานแล้ว เชื่อมั่นในทีมผู้บริหารค่ะ บอสโจจะจัดการกับเรื่องทุกอย่างได้ค่ะ กำลังใจนะคะ สำหรับหนุ่มโจจากการติดตามเพิ่นมาหลายปี อาจจะไม่ได้เป็นดังใจที่เราต้องการทุกครั้ง แต่เพิ่นเป็นธรรมกับทุกคนเสมอ นับถือนับถือ ถ้าทำจริงอย่างที่บอกก็สาธุสาธุ อ่าเพิ่นมาสิค่ะพี่น้อง รอชมว่าจะจบยังไงแยกให้เด็ดขาดนะครับ คนคิดไม่ได้ก็กับองค์กรก็ต้องจัดการครับเป็นกำลังใจนะคะ เห็นไหมคนก็เข้ามาแบบ โดยทำตอนเด็กๆ เวลาผมอิจฉาริษยาน้องชาย เวลาทะเลาะกัน เวลาว่าร้ายกัน เราจะหัวเราะกันนะคะ ต้องเข้มแข็งนะคะบอส อย่าบางมากนะคะบอส เห็นไหมเนี่ยบอสจัดเลย ก็คืออยากให้เชื่อมั่นในตัวบอสนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ และทุกคนก็หวังว่าบอสจะจัดการกับปัญหาอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะจัดการยังไงก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นบอสโจเฮียหน่อย ทุกคนมีวุฒิภาวะพอที่จะจัดการกับปัญหา ทุกคนมีวุฒิภาวะพอที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เพื่อให้วงสองเดินหน้าต่อไปจังใดกระถาเบิงต่อไปค่ะพี่น้องมันจะเกิดอีหยังขึ้น และก็เชื่อมั่นเสมอว่าบอสโจนี่จัดการอีหยังก็คือเด็ดขาดอีหลี คือจังปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่น้อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีการคัดศิลปินออกหลายเติบจนเกิดดราม่านะคะพี่น้อง ก็คือการจัดการของบอสนั่นเอง บอสมีเวลา บอสมีการดูการไตร่ตรองบ่แม่นว่าบอสบ่เบิ่งดราม่าอีหยังบ่แม่นว่าบอสบ่สนใจ บอสสนใจและบอสก็เก็บมาคิดเก็บมาพิจารณา เพื่อที่จะจัดการอย่างเด็ดขาดคือจังหวะนะคะพี่น้อง บางคนก็ว่าบ่กล้าเฮ็ดดอกบอสนะบ่กล้าไล่ออกดอก ไม่จำเป็นต้องไล่ออกหรือไม่จำเป็นต้องตักเตือน อ่ะ บางเรื่องบางสิ่งบางอย่างบอสมีกลยุทธ์ในการทำของบอสเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปบอกเขา ไม่จำเป็นต้องไปสั่งบอสว่าให้บอสทำแบบนั้นแบบนี้ บอสน่ะ คือบอสเขาจะคำว่าบอสบ่ค่ะพี่น้องก็คือหัวหน้าองค์กรหัวหน้าผู้บริหารเนี่ย เพิ่นมีวุฒิภาวะหลายกว่าเฮาเพิ่นสามารถจัดการได้หยังหลายกว่าเฮาจั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนรอติดตามประเด็นนี้ ต่อไปในอนาคตสาวเนยก็เช่นกันค่ะ มันจะเกิดอิหยังขึ้นก็ให้มันเกิดไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาให้พี่น้องรับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำค่ะ